เอาดิ
สอง สามให้มึงสามทีให้มึงสี่เลยเอ้ย
เออเวลสองเวลสองเวลสอง
แปลกแล้ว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 เอ้ยโดนบล็อกโดนบล็อกโดนบล็อก โอ้คีบเยอะมาก ไม่มีละไม่มีเหี้ยเลย ขโมยขโมยโอ้ยตายไปเนี่ยตายไปเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปรอดรอดรอด เอาห้าวมากเอา วิ่งไปเลยนะครับวิ่งไปเลยวิ่งใส่ไปเลย
คิวลงคิวลง
ไม่มีครูดาวไม่ใช่ครูดาวมานาไม่พอไอ้เหี้ย เฮ้ยคีนวอลเกอร์มานะพาร์ทโอ้ไม่มีเหี้ยละ โคตรแรงเลย
รอบหน้าเดินเดินไปฮิวตัวเองเลยเดินเดินเข้าไปตีแล้วก็ฮิวตัวเองเพราะถ้าเกิดมันทำอย่างเงี้ยเพราะกูมี summon
ได้ โอ้ชิ เอาแปลกๆแล้วว่ะเพื่อน โอ้ฟินิกมา โอ้โห10 วิกูวับ10 วิกูเกิดอ่ะกูมีวับด้วย โอ้โหปัดสวยสัตว์ปัด4ปัด5เฮ้ยเจ๊เอ๋ โซคิว โซคิว โหเล่น วัดโอ้ยคม โซลคิว ไม่รู้ต้องช่วยชาพีให้ได้
มึงตายไหมไอ้เหี้ยเอฟรอดไม่รอดด้วย
โอ้ ไม่รอดไม่รอด เฮ้ยเจ๊เอ๋ โอ้โหโดนใบ เออกูตายไปเลย โอ้โหโดนที่นี่จิ้มอยู่นะพัด ฆ่ามัน อุ้ย super save ไอ้เหี้ยติดโกงไอ้สัตว์ไปไม่ได้ ผม
ชนะเพราะไอ้เหี้ยกล่องไอ้เหี้ยกล่องมันกล่องผีอะ
เออ เมจิเล่นให้เพื่อนกูหน่อยเมจิเล่นให้เพื่อนกูหน่อย โอ้ยที่โดนใบ สัตว์ สวยพัด โอ้ หายไปเลยกู เฮ้ยปัดสวย โอ้ แบกโอ้แรงแรง เบต้า โอ้ไม่ทัน ไอ้ยี่นี่มันไม่ตายให้อ่ะ มันมีอาจิตอ่ะประเด็นคือมันไม่ตายให้เว้ยไอ้นภัสรับทุกอย่างเลยครับ
เหนื่อยวะเหนื่อยไอ้เหี้ยนี่วะไอ้เหี้ยเดฟเนี่ย
เหมือนมันจะมานะกูว่ามันน่าจะมาโลนะ เนี่ยสมองแตกแล้วนะ เอาต่อดิต่อเอเดฟต่อดิ เอาพาสู้ โอ้ยเหี้ย ต่อเลยต่อเลย
แบกยังไม่รู้แบกอะไรสัสเมื่อกี้นะ เจอสองนะตัวคอสองกูเอาเหี้ยใจโลออกไปเลยนะ
พัดกู5 วิมีฮิว พร้อมกูไม่ตีเราช่วยได้ แลกกับชีวิตกู โอ้แต่มันโอ้ เชลฟิน BKB ไปแล้ว ตีหน่อยตีหน่อยเชลฟินตีหน่อยเออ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  ตีทีเดียว เออ เอา ตายง่ายจังวะ พี่พักโคตรแบกครับโคตรเข้มอ่ะ
แบกจนไม่รู้จะแบกไงเลยไอ้สัส
โคตรเข้มอ่ะ
ของจริงเลยเนี่ย เมื่อไหร่ไอ้เหี้ยนี่มันจะเก่งเนี่ยไอ้เหี้ย SF กูเนี่ย
เก่งแรมเพจรอบนึงเลยนะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะเก่งใครแบกเมื่อกี้ยังแม่ รับทุกอย่าง
ก็มันคลิกขวาอยู่ไงนะพัดพยายามคลิกขวาอยู่ กดแม่ง ไม่ <laughs> รออะไรไอ้เหี้ย
ลำเพจแต่มึงไม่ได้เก่งไอ้
แรมเพจเลยนะเว้ยนี่คือได้ลงอันนี้เลยนะ เอา รอซันเดอร์ ชิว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  เชี่ยของมันเท่ดีวะนะพัด มาเจอคลิงว่ะ
อ๋อเจอคลิง
ตามไม่ทันดิ วิ่งเร็ว
กูมีรองเท้าดิโอ้เดี๋ยวดิรองเท้าชิ้นแรกโคตรเฉยเลย
พลัง เอ้าเฮียตามไม่โดน มีเฮีย โคตรแรงเลยเฮีย อ้าวอ้าวมั่ว ผม
ตามคาด
พักกำลังไป วิ่งมาเรื่อยๆ โอ้ ไม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ่ยไปว่า
เราก็ได้บิงกัน
สับหัวมันพาสกาโมกาโมกาโมไปอยู่ไปอยู่ นี่มานะฮะ เอาเอา
มั่วแล้วสุดนะ
เฮ้ยคิง เฮียกูตาย อ๋อ อ๋อสวยแล้ว ไม่ทันละ
ตายนะสุด
ตี Surprise bitch สวย
ออกออกออก
อ๋อตบปล่อยกันเลยปล่อยกันเลยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
คุ้มแล้ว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 
โอ้โหคม ชนะเลย เฮ้ยไม่ตายมันมีกระบองมันมีจิงจุมันมีจิงจุ หอมควง เยี่ยควงเบ็ดเมลสัตว์ตึงเกิน โดนเพื่อนกูไปดิสัตว์ ฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮียชิบหายละตายดิอย่างเงี้ย เดินลุยเฮียกองไฟยาว8 เมตร
เฮ้ยนี่ห้าวเกินเนี่ย
สับหัวมัน รออยู่
เปิดเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่ ผม โอ้โหชนะเหอะ พองี้
ออกออกออกบุคองไอ้เหี้ย อุ้ย
เจ๊
ไอ้เต้หัวโทษ
ไม่ดีละ กูได้ เฮ้ยนภัสเอ็กนี่
เห็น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 
6 วิรอเบ็ดเมล ถอยได้เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนมาลองเล่นดู คอมโอ้โหเกินไปโอ้โห คออย่างงี้โอ้โหชนะเหอะ ไอ้เหี้ย
ยันไป20 คิว
ขึ้นไปบนแล้วนภัสโดน ไม่บอกแม่งลอย โอ้แรงแรง มันไกลไปวะนภัสช่วยไม่ได้วะ สุดใจเลย
ออกออก
น่าจะไม่ได้แล้วว่าโลอย่างเงี้ยต้องหาคนแล้ว มันเกิดหมดแล้ว
กูโดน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 
ไม่ได้วะช่วยไม่ได้ โอ้คม
หูแบกที่นี่แบกเหมือนกันนะ
โอ้ย เอาลงหลุมไปด้วยสัตว์มังคิง
ไปช้าช้าไปแล้ว
พัดล่อให้นะพัดล่อให้นะนี้
คิดว่า51
ตีตีตีเออ โอ้พัดไปอยู่ ไม่ถึง สวยสวยสวยดีแล้วดีแล้วอันติไปแล้ว โอ้เย็ดแม่ โอ้คม เออ เออ
เอฟฟีน เอ็มฟรีเลยวะ
ไปเลยได้ได้ อุ้ย
That was unreal.
โอ้ยขออนุญาตตอด เฮ้ย จับให้ ตีสู้ตีสู้ตีสู้ไม่ต้องกลัว ผม มาดิสัตว์เย็ดแม่เพื่อนกูกายล่างนะเย็ดแม่ระวังตัวไว้นะพวกมึงอะกูกายล่างนะบ้าเดียวดา
กายลางเป็นว่า
คุย ขี่ไม่ถึงวะเฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้วะ ยังไม่ได้อัพมาดินะพัด ห้าตัวสัตว์ข้างบนนี่เฮีย easy bot อ๋อกูเฮกตัวเอง โอ้กดสลิงไม่ทัน หอมันหอนไปแล้วไอ้เหี้ยนะ ได้นะ หนึ่ง เออ โอ้ตายไปเลยสัตว์แม่โอ้ ขม โอ้โหไม่ได้วะ อุ้ยเอาโดนใบอยู่ดิ เฮ้ยแก้วอร์ดแก้วอร์ดเป็นคนแก้วอร์ดเป็นคนจะมาแก้วอร์ดเฮ้ยเอาเปล่าปักเฮ้ยน้องเฮกไปดิกูไม่กลัวเฮียงนั่นมาดิเฮ็ดแม่ เอาดิมา เอาดิ
ลาก่อนเลย
เฮ้ย โอ้กูแตกแต่กูเบ็ดเนี่ยทัดกูเบ็ดแล้วกูเบ็ดแล้วกูเบ็ดไงฉันได้ไปขายอยู่มีวอร์ดเต็ม เลนกลางวอร์ดเพียบ ยืนในป้อมมันแหละ โอ้ชิต โอ้ โอ้ โอ้ยเฮียกดทุกอย่างเลยสัตว์ กู BKB แล้วทัมมิ่ง BKB มาอาเคมิ BKB มาตีตี solo queue วิ่งอยู่วิ่งอยู่โอ้สมหวย อ้าวโดนเฮ้ยไอสัตว์กิมเมอร์ เจ็ดแม่กูเห็น มึงกูโดนใบไอ้เหี้ย มาดิสัตว์กูมีไก่ บึ๊บ
กูขังมัน เออ วิ่งออก
อ๋อ กูแตก solo queue เออ โอ้แล้วทูแม่งสุดยอดว่ะตานี้แม่งโคตรมันเลยว่ะ โอ้ชิต ตายดิอย่างเงี้ย
เอาไม่ได้วะ
เออ โอ้ย ulti ใส่กูเลยเหรอตายก็ได้ ทันเดอร์ไม่อยู่ หลบ โอ้ไม่มีดัต แต่ไม่เป็นไรให้คิว ชีวิตของมันเยอะซัดซัดซัดไม่สน กูยังไม่ได้เล่นเลยเกมนี้นอกจากวิ่งไปเป็ดให้เพื่อนเนี่ย โอ้ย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 ติบยับหยุดยับโอ้ยเกมอะไรวะเนี่ย
ต้องขอบคุณสตอมที่เข้ามาให้กูแลกเลือด
<laughs> เปิดก่อนได้ปูดเพื่อนกู เปิดก่อนได้ปูด คิดว่าไม่มีกูอย่างนั้นเหรอฮะเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ชิต จับให้กูจับให้ เฮ้ยให้เฮ้ยให้ สวยฆ่ามัน ตีบเอาตีบ
เดี๋ยวคนมันทีบี ไอซีดี6 the fuck
<laughs> กูตายไป11เกมเนี้ย
ยี่มีคนตายแทนกูแล้วมีคนตายให้กูแล้ว
<laughs> โอ้โหม
ไม่ได้ไป
ไม่ไหวว่ะนะพัดจริง
ไม่ได้แปลว่าอะไรนะพัด ไปมัน ไม่ได้มาพาพ่อมาแล้ว สับแล้วนะอุ้ยสวย
ไบสวย
ฟาด ฟาดฟาดฟาด โอ้ได้คดีวะ คม สตันไว้สตัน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  หอมถามยิ่งหน่อยแล้วไว้มันหลุด หอม มันจะขึ้นมาบนมันจะขึ้นบน โอ้โห สวยสัตว์
สไนเปอร์ยิงฟรีว่ะเฮีย
จักโลโอ้เราสับ
โอ้โหแม่งสับทันไอ้เฮียโอ้ยเฮียแดก
สิงกู จักตาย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 ไม่ต้องกลัวสัตว์
แดกมันจะเข้ามาทำเฮียอะไรแดกสวยแดกติดแดกติดก็ติ
กูโดน sniper ยิงเป็ดไอ้เหี้ย เอ้าไอ้สัตว์สับไปแล้วข้ามมาเลยเพื่อน พัด สวย
ทำเฮียอะไรเพื่อนกูไอ้ยัดแม่
รอช่วยนภัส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  โอ้ สวย
สวยเต้ ตีดี
คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะฟาดดิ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 ฟาด
ไปแล้วลูกกูตีดิลูกกูตีดิลูกกูตีลูกกูตีลูกกูตี
เอ้าเหรอ ขึ้นไปดิ
หนึ่ง โคตรแม่งเลยไอ้เหี้ยลูกไอ้สัตว์ลูบิกยกไปหาพ่อมึง กูกำลังหาโค้ดอยู่เลย
สามเลย อุ้ยน้ำลายกระเด็นนี่
ฉีแทนตั้งหวัน
ฉีเชียนตั้ง ต้าซื่อ
ไอ้แพ้มันคือหวนคงด้วยเต็มรู้ปะเนี่ย
ดี
รู้ปะเนี่ยไอ้แพ้มันคือหวนคงนี่บาย
ไปก่อนเขาเล่นเกมมันอยู่ยัดแม่
เอ้า ที่บายไม่เลิกเล่นดอทเอไอ้สัส กูเหลือเชื่อ เมื่อไหร่จะเลิกเล่นนะเล่นควาย
เซี่ยววิไอ้สัตว์
Which way one pure pure สวยงวนสวยสวยงวนสวยสวยงวนสวยไม่เป็นรักไม่เป็นเล็บ ไม่เป็นเล็บ
เพื่อนเลยแม่เพื่อนเลยพ่อเพื่อนเลยเหี้ยอะไรเหี้ยเตะแม่งเลยสัตว์
โอ้เย็ดแม่ตีดิหัวเหี้ยอะไรอะ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ <laughs> รอด รอดเออ
เย็ดแม่เลยสิ
โอ้โหยัดแม่
ใส่เล่นมาแล้วใส่เล่นมาแล้ว
ตายไปดิโง่
ไปเล่นต่อหน้ากูเลย
ขยะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหี้ย
ตัวปองแปง โอ้สวย
ก็สวยมันเอา
อืม
ไป
เอา
เอาพี่
ไอ้เหี้ยโดนลูกปั้นติด
เอาพี่ แพ้อะไรเหี้ย
ยี่ติดลูกปั้นเลยสัส พัดมาถกใครคนงูเอาอยู่เพื่อน เอา โอ้โห
เหี้ย ตัวทีมไฟของจริงทีมกู
มึงว่าชินเซียยุอีชินนี้ว่าใช่ปะ
พินชีว่าหงอนนะ
กูคิดว่า
ตินพ่อตินแม่มึงไงเด็กเหี้ย
อ่า
โอ้ยโหโดนตันยัดแม่กูเอาแม่ง
โอ
เออสวย
เลยแล้วกันไอ้เหี้ย
้
เห็นไหมเพื่อน
อาพีต่อ
เห็นไหม
สวย ไปลูกตี ไป
กูโดนเด้กูตีไม่ได้ไอ้เหี้ยเออลูกมาแล้วลูกมาแล้วนี่ลูกเอา
เอ
ไอ้เหี้ยกูเสียบ
อเฮียโคตรมั่ว
นี่ลูกกูตีคนมั่ว เร็วคนมั่วคนมั่ว
เราจะโซโดด่ายิ่งกว่านะที
โซ่หลังพ่อไงควาย กบ
ขับไม่มึงไงเยี่ยงหวนขาวโคตรพ่อโคตรไม่มึงดิ
ต่ำรู้ตูดของมึงไอ้ควายยัดแม่ แม่งโคตรบานเลยโดนควายกูเข้าไปไอ้เหี้ย
โอ้โหเจ๊ดูดิ
เฮ้ยโอ้โหเหยียดแม่ โอ้โหกูไม่น่าโดดเข้ามาเลยเฮียโดนเอ็กโคสแลม โอ้ เอาลูกเอางูตีอยู่ไหมกูงูตีอยู่ โอ้ยยังไม่โคตรคอมโบตัวเปิด เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยไกลไปเฮีย โอ้ชีตกูตาย โห แม่โห มาต่อนะครับมาต่อ
ไอ้ไม้มีแบ็คปะ
มี
มันใส่เล่นไปแล้วไปลองเล่นดู
เดี๋ยวมึงรอเล่นตามจังหวะสองนะ ไม่ต้องแบ็คไม่
เอา
โม่เฮียไม่ทันแล้วยัดแม่เอ้ยนภัสโทษว่ะ
อะไรอะไรได้คิวได้คิว
เอาให้ตายเลย เฮ้ยสวย
โอ้ยเราปองแป้งโอ้ยโค หายไปเลย
อุ้ย
ปั่นไม่ได้โอ้อาจารย์นัทตายว่ะ อาจารย์นัทรอดอยู่
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
อาพี
มีใครเติมปะ
ไปอยู่วิ่งอยู่
ด่วนๆเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่อาพีอะเฮ้ย
หายแล้วโดนเอโคมาอยู่เลยกูโอ้ยมีคนเร็วดูดิมีคนเร็ว
อยู่ไม่
<laughs> ยังมีคนเร็วเลยยังไม่ซอยยับเลยไหมดิ วิ่งอีกวิ่งอีก ไม่มีฮิวคนฮิวให้เอ้าผมเฉยเลย โอ้โหแลกกันแต่นภัสได้ก่อน
ว้ายอ้าว
เฮ้ยตาย เหลือหนึ่งไอ้เหี้ย โซโลคิว
สวย
โอ้กูอ้อมไกลไปไหนวะอุ้ย เอ้าเหี้ยปัดพอดี พัดระวัง มันแรงนะพัดแรง
ไอ้สัตว์
สวย <laughs> บอกแล้วใช่ไหมว่ามันแรง โอ้ยช่วยกูด้วย กูทำทุกอย่างแล้ว โอ้ยกูโคตรแบก เออ กำมุกำมุ โอ้ย เฮียหลบไปโค้ไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ย พี่วกโดน โอ้ไอโคกูโดนใบ โอ้สวย คุณมาก อยู่กับกูเนี่ยไอ้เหี้ย5 วิมี skill รอแป๊บนึงมีเอิญมีเอิญเอิญให้เอิญให้ ชิบหายละตายวะเนี่ย โอ้โปรสวย จัด เจ็ดแม่กูตึงจัด BKB BKB มัน BKB ช่วยบล็อกด้วยช่วยบล็อกด้วย นภัสระวังโอ้นภัสบอกเลือกเกาะกูเยอะเกาะกูเยอะซัด
ปัญญาอ่อน
เฮ้ยโอเค กูมีไอ้นี่ โอ้ แม่ โคโนสวย ใช้ทุกอย่างไปแล้วโอลาเคิลอยู่ข้างบนนี้เอาโอลาเคิลไปฆ่ามัน สวย อย่างนี้ โอ้ เอาดิเวทเมลเวทเมลซัดต่อไม่สน solo queue โอ้ย วอยวอยวอย สวย แล้วกูทิ้งการบ้าน
มันแรงไหมล่ะขี้ใหญ่อะมันแรงไหมล่ะ
หายไปเลย เฮ้ยหลังเข้า
ขี้ใหญ่อะมันแรงไหมล่ะ
Pick off lane yes more dog
หายไปเลย
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน